ข่าวของผู้นำท่านหนึ่งที่ถูกลอบยิงจนเสียชีวิต ก็ขอแสดงความเสียใจแสดงความเห็นใจและเราเห็นสัจธรรมข้อหนึ่งที่ว่า คนรักมีคนเกลียดมีต่อให้เราระวังตัวดี มันต้องมีสักวันหนึ่งที่เราพลาด จริงๆนะโยมคนรักมีคนเกลียดมี ในชีวิตแต่ละวันการคิดการพูดการทำของเรา บางครั้งเราก็ไตร่ตรองดีแล้วว่าดีนะเป็นประโยชน์นะ ต่อมวลชน นะแล้วก็โดยความเป็นธรรมเนี่ยนะเราพิจารณาไตร่ตรองแล้ว นะตามหลักธรรมวินัยตามหลักของกฎโลกสังคมทุกอย่างถูกหมดเลย แต่มันมีอย่างหนึ่งก็คือมันไม่ถูกใจคนบางคน งั้นคนที่รักก็มีคนเกลียดก็มี ต่อให้เราระวังตัวดีมันต้องมีสักวันหนึ่งที่เราพลาดจริงๆท่านทั้งหลายในเหตุการณ์ของท่านผู้นำที่ถูกลอบยิงจนเสียชีวิต ก็ขอให้เราทุกท่านได้พิจารณาว่า ต่อให้เราวันหนึ่งจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับเรา แต่ขอให้เรามั่นใจว่า คนยังไงก็ตายจะตายยังไงก็ตายนะจะตายเช้าตายเย็นตายหนุ่มตายสาวตาย เวลาไหนก็ตายทุกคน แต่ว่าตอนเป็นๆได้ทำอะไรไว้สำคัญกว่าเยอะเลย นะเรามาเจอกันในล้วนแต่เหมือนกับเป็นคนแปลกหน้ามาเจอกันในชาตินี้ในโลกนี้ นะแล้วเราก็ ต้องพลัดพรากจากกันในเวลาไม่นาน ซึ่งพระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วว่า เวลาของชีวิตมนุษย์เนี่ยเป็นเหมือนกับเพียงแค่ น้ำค้างติดปลายยอดหญ้าเมื่อแสงแดดมากระทบปั๊บเดียวเท่านั้นก็ระเหยไปหมดเลย เร็วมาก เวลาในนรกเวลาในสวรรค์ที่พระพุทธเจ้าไปเห็นมา พระองค์ตรัสว่ามันยาวนานและมันทุกข์ทรมานมากๆในนรก ก็เป็นเรื่องที่ ถ้าหากว่าเราได้พิจารณาก็จะเห็นว่า ตอนตายก็คงก็คงเป็นลักษณะการตายที่ตายต่างๆกันแต่ตอนเป็นได้ทำอะไรไว้นั้นสำคัญกว่าเยอะ ฉะนั้นคนรักเรามีคนเกลียดเรามีต่อให้เราระวังตัวดีมันอาจจะมีสักวันที่เราพลาดก็ได้ งั้นถ้าเป็นไปได้นะสร้างความรักต่อกันและกันเถอะโยมอย่าได้ชิงชังอย่าได้โกรธแค้นอย่าได้อาฆาตอย่าได้เบียดเบียนกันเลยแล้วมันจะไม่จบง่ายๆเพราะทุกวัน เราก็ไม่รู้ว่ากระทบใจใครเบียดเบียนใครทั้งๆที่เราตั้งใจ ว่าเราก็ทำดีที่สุดของเรา ก็ขอแสดงความเสียใจแสดงความเห็นใจและเห็นสัจธรรมในเหตุการณ์นี้ว่าเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องที่คาดเดาไม่ได้จริงๆ ก็ขอให้เราได้หมั่นภาวนาอยู่เสมอเถิดเพื่อชีวิต ทั้งโลกนี้และโลกเบื้องหน้าจะได้เป็นสุข ขอเจริญพร